มาในช่วงที่สองของปีรับขับข่าวนะคะช่วงนี้เราจะได้มาพูดคุยกันในประเด็นของเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะวันนี้ก็คือท่านวุฒิศักดิ์แพทย์มีศรีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ห้าจังหวัด songkhla ตอนนี้นางอยู่กับเราในรายการและด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ะ
ก่อนอื่นถามผอ.ก่อนเลยค่ะว่าในพื้นที่รับผิดชอบขณะนี้สถานการณ์ภัยแล้งเนี่ยเป็นมันผือบางคะ
ครับก็ ค่อนข้างที่จะ หนักนิดนึง
อืม
อืม
นะครับต้องต้องต้องข้อข้ออนุญาตนำเรียนนิดนิดนึงนะครับในในภารกิจของ เขตห้าเนาะผมใจกับว่าเขตห้าที่ว่าครับดูแลทุกที่จังหวัดภาคใต้
ค่ะ
นะครับในทุกที่จังหวัดภาคใต้เนี่ยเรามีพื้นที่ด้านการเกษตร นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบห้าล้าน
อืม
นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ
อื
ื
ม
ม
นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ นักแตกต่างกันนะครับแต่ว่าใน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสี่ยงเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่ว่าเสี่ยงสูง
ค่ะ
อยู่อีกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อื
อื
นะครับ
ม
ม
ก็ก็ก็จะมีระดับของความเสี่ยงอยู่ นะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้แต่ว่าพืชหลักๆก็จะเป็นพวกไม้พุ่นไม้ยืนต้นยางปาล์มแล้วก็ทุเรียนแต่ทุเรียนนี่ค่อนข้างหนักนิดนึงช่วงนี้
ค่ะ เออนับในทีนี้คือเข้าขั้นกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงสูง
อ๋อ
โอ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเล่นถึงภาพรวมสถานการณ์การเพาะปลูกพืชฤดูแล้งเนี่ยค่ะปัจจุบันเนี่ยเป็นมันผือบางค่ะ
้
อ๋อถ้าในกรณีที่พืชฤดูแล้งเนี่ยหลักๆก็จะเป็นพวกข้าวเป็นหลักนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับในในข้าวเนี่ยที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่ก็อยู่ที่จังหวัดยะลาเป็นหลัก
อ
นะครับก็อยู่
ืม
อ๋อ
ที่ประมาณเกือบเกือบ สองพัน กว่าไร่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับที่ช่วงนี้เนี่ยทางทางสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ได้เข้าไปช่วยเหลืออยู่
อ
อื
ื
มข้าวนี่เป็นข้าวอะไรอะคะ
ม
ก็เป็นข้าวเป็นข้าวพวกข้าวข้าวนาปี
อ๋
เอาหน่อยป
ครับพวกกับ
ี
อ
นาปลังนะครับอ่าเป็นการปลูกโดยที่ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่ชลประทานก็เลยมีปัญหาในเรื่องพวกนี้เป็นหลัก
ค่ะ
อืมแล้วพวกพืชรายหรือว่าพืชเกษตร
อ๋อ
อ
พืชเศรษฐกิ่
เศรษฐกิจอื่นๆ
า
จอะไรแบบนี้มีไหมคะ
บ้างคะ
อ่าค่อนข้างที่จะไม่ได้รับผลกระทบ
อื
อืมส่วนใหญ่หลักๆก็คือประโยชน์ทางข้าวค่ะหมากว่า
ม
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเรามีแนวทางในการรับมือช่วงหน้าแล้งพันพืชบางคะ
ในช่วงที่หน้าแล้งเนี่ยหลักๆนะครับช่วงนี้เรามีคณะวอลลุ่มนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับของของทางทุกที่จังหวัดภาคใต้เนี่ยเรามีการประชุมทุกๆวันอังคารเพื่อติดตามสถานการณ์ที่ได้นำเรียนว่าพื้นที่
อืม
ห้าล้านวาหลายเนี่ยเรามีพื้นที่เสี่ยงอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสองล้านว่า
อืม
แต่ในซ่องซ่องล้านวาหลายเนี่ยเรามี เสี่ยงสูงเสี่ยงปานกลางแล้วก็เสี่ยงน้อย
ค่ะ
นะครับในส่วนของเสี่ยงเสี่ยงสูงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสี่ห้า อ่าประมาณสี่ สี่หมื่นกว่าหลาย
อื
อ๋
นะครับ
ม
อ
หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของไม้พ่นไม้ยืนต้นอีกเช่นกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในเรื่องของพืชน้ำน้อยพวกข้าวพวกอะไรต่างๆเนี่ย พื้นที่อื่นเนี่ยส่วนมากจะเก็บเกี่ยวหมดแล้ว
อื
อื
นะครับอยู่ที่ว่า
ม
ม
พื้นที่ว่าปลูกนอกเหนือจากฤดูการผลิตปกติก็ยังเจอวิกฤตมั่งแต่ว่าพวกเราได้เข้าไปช่วยเหลืออยู่
ค่ะอันนี้เสี่ยงสูง
อืม
ครับ
ใช่
ซึ่งก็ยังมีอีกใช่ไหมคะ
อ่าพอปานกลางนิดนึงพอปานกลางเนี่ยเราเราเอาเกณฑ์อะไรมาเป็นเกณฑ์ปานกลางเช่นมีระบบชลประทาน
ค่ะ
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 อ่ามีความชื้นที่อยู่อยู่ในชั้นบรรยากาศอยู่
อืม
นะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือตัวเองของเกษตรกรอยู่ตรงนั้นเป็นการเสี่ยงปานกลางซึ่งซึ่งยังไม่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผลผลิต
อื ม ค่ะ
อืม
หรือจำนวนพืชที่อยู่ กับแต่ถ้าเสี่ยงสูงเนี่ยเช่นที่ชุมพรเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ของการเสี่ยงสูงแต่ว่าเสี่ยงสูงของเขาเนี่ยก็จะมีรถทั่ง ก็รถบรรทุกน้ำวิ่งไป
อืม
อ่
ค่ะ
ไอ้นั่นเป็นการ
า
เป็นการที่จะบรรเทาของเกษตรกรเอง นะครับเพราะว่ามันเป็นพ้นมันเป็นอยู่ในช่วงที่
ค่ะ
ผลผลิตกำลังติดดอกออกผล
อืมอืม
การดูแลราคาก็สูง
ใช่
เกือบสองร้อยก็ต้องช่วยตัวเองแต่ภาครัฐก็เข้าไปช่วยเหลืออยู่ในเรื่องของการประสานงานในเรื่องของฝนเทียมตลอด
อืม
อ๋
ค่ะอืม
ครับ
อ
เราจะเห็นว่าช่วงช่วงเดือนเมษาเนี่ย
ค่ะ
เครื่องบินฝนเทียมเนี่ยฝนร่วงเนี่ยฝนร่วงพระราชทานก็จะบินอยู่ตลอดเวลานะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
ครับเรามีสถิติในการตกของน้ำฝนอยู่กระจาย
อืม
ครอบคลุมทั้งทุกที่จังหวัดภาคใต้ครับ
อืมอ่ะเสี่ยง
เพื่อ
อ๋อ
สูง
บรรเทาในในพื้นที่ใช่
ปานกลาง
อ่าเสียงซุปมันกลางแล้ว
ก็มีเสี่ยงหน่อย
อ่าแล้วก็ มีน้อย
อ่
ค่ะ
ใช่น้อยคืออะไรน้อยก็คือไม่ได้มีผลกระทบอย่างสิ้นเชิง
า ค่ะ
อืม
นะครับเขายังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้สภาพภูมิอากาศสภาพความชื้นสัมผัสหรือว่าความร้อนเนี่ยทำให้ผืนเนี่ยสามารถที่จะเริ่มโตได้
อืม
อื
ค่ะ
นะครับ
อืมที่นี่ก็เลยเสี่ยงว่ามีการติดตามความเสี่ยงด้วย
ม
ถูกต้องครับ
ด้วยการพัฒนาแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเดี๋ยววันนี้คืออะไรคะ
ใช่ครับเช็ค อ่าเช็คแรง
เช็คแรงอ่
เช็คแรง
ครับเช็คแรงก็คือแอปพลิเคชันที่กลุ่มส่งเสริมพัฒนารวมกับหน่วยงานต่างๆนะครับ
า ค่ะ
ค่ะ
เกษตรกรสามารถเข้าไปอ่าเข้าไปใช้ ในแอปนี้ได้นะครับไปพอเข้าไปโหลดมีการโหลดแอปเรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เข้าไปดูว่าพื้นที่ของเราอยู่ในเขต ประมาณไหน
อ่า
นะครับพื้นที่เราจะมีการช่วยเหลือปันเปลือต่างๆเราสามารถเข้าไปดูได้
อ๋
อ๋
นะครับใช้คำว่า
อ
อ
เช็คแรงได้เลยครับเขียนเป็นภาษาไทย
ค่ะ อ๋อก็คือ
นี่อย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจอ
สามารถโหลดได้เลย
ใช่ครับผม
ผ่าน App Store หรือว่า Play Store ก็ได้เหมือนกัน
ได้หมดเลยครับได้หมดเลยครับ
อ๋อมันจะช่วยลดเอ่อความเสียหายจากภัยแล้งได้มากน้อยแค่ไหนคะผ
อืม
อ่าจริงๆแล้วนะมันเป็นการพยากรณ์ของพื้นที่ของเรานะ
อ ค่ะ
ค่ะ
ครับเราสามารถเข้าไปดูว่าพื้นที่ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงวิกฤตปัญหาสภาพ
อ่า
อ๋อ
อากาศสภาพ อะไรต่างๆนะครับรวมถึงขั้นตอนในเรื่องของการแนะนำ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในแอปเลย
อืม
อ
มีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนคะ
ืม
ค่อนข้างสูงครับ
โอ
โอ
เพราะว่ามัน้สามารถ้ลงถึงในระดับพื้นที่ของ พื้นพื้นที่เราปลูกพื้นที่ของเราได้เลย
อืม
อืมสิ่งที่น่าสนใจในแอปพลิเคชันนี้ที่เกษตรกรควรจะมีเนี่ยเพราะว่ามันมันมีความน่าสนใจเรื่องเพื่อคะ
โอ้อ่านึ่งเนี่ยในเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอันที่สองก็คือในเรื่องของคุณภาพหรือว่าคุณสมบัติของดินที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเรา
อ่า อืม อ
อันที่
ื
อ๋อ
สามเนี่ยระยะเวลาที่เหมาะสม
ม อ
เรา
ืม
อ๋อ
สามารถที่จะมองอนาคตได้เลยเราควรจะผลิต อะไรบางในขณะที่ว่าสภาพภูมิอากาศในอนาคตสองวันสามวันหรือสองเดือนหรือสามเดือนเราสามารถมองภาพออก
โอ
โอ้โหขนาดนั้น้เลย
เมื่อมีนักวิชา
ใช่
ใช
การเกษตรอยู่แค่แค่
ครับ
่
ตัวเราไปให้คำแนะนำเลย
ใช่เมื่อถ้ามีการพยากรณ์ล่วงหน้าว่าเราจะทำไรเราเกิดลดลดความเสี่ยง
อ๋
โอ้ลดความเสีย
ประมาณ
อ
หายจากจากภัยแล้งได้ด้วย
นี้ใช่ครับผม
อันนี้เหมือนถ้าหากว่าเกษตรกรเขาสนใจอะค่ะเขาไปดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเขาต้องลงทะเบียนอะไรไหมคะ
อ่าปกติเลยครับก็เขาเขาเขาจะถามว่าเรามีไอ้
อืม
password มีอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นเสร็จก็มีการโหลดอ่ามีการจับพิกัดในเรื่องพื้นที่ของเราเองเราอย่าไปยุ่งเรื่องเพื่อน
อ๋อ <laughs> เอาเข้าตัวเอง
เราเอาพื้นที่เรา
เอา
ต่อ
เอง
ใช่ ว่าเราปลูกอะไรอยู่ในในเอฟก็จะถามว่าเราปลูกอะไร
เออ
อ่
ค่ะ
พืชชนิดไหนหลัง
า
อ๋อ
จากนั้นเสร็จเราก็จะได้ความรู้
โอ
แต่ในห้น้าในหน้าตาอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการพยากรณ์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือว่าคุณสมบัติของดินหรือชั้นดิน
อืม
เราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยมาประกอบได้โดยเราสามารถศึกษาได้โดยแอปตัวนี้
โอ
โอ้สามารถพยากรณ์การทำเกษตร
้
ถูกต้องครับ
ของตัวเองได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นลด
ได้ครับ ดีวะดีวะ
ใช่
ความเสียหายได้ด้วย
ดีว่าดีว่าด้วย
ดีวะ
พอบอกเลยว่าดีว่าด้วยทีนี้พ่ออค่ะพอในห่วงเดือนเมษายนนี้อะค่ะก็แน่นอนว่ามันมีทางร้อนใช่ไหม
เออแต่ ต้องแนะนำ
ร้อน
ใช่แล้วพื้นที่ภาคใต้ของเราเนี่ยค่ะมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมคะหรือว่าโดยเฉพาะศัตรูพืช
ใช่
โอ้อันนี้ก็สำคัญมากครับที่ที่
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ผมได้ได้นำเรียนเบื้องต้นเนาะเรามีการประชุมทุกวันอังคารในที่จังหวัดนะครับเราจะมีการดูว่าพื้นที่ตรงไหนที่ว่ามีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
อืม
เสี่ยงมากลางเราจะเห็นตัวเลขที่ว่าหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
นะครับสิ่งหนึ่งที่นี่นี่ไม่ได้ก็คือในเรื่องโรคแมลง
ค่ะ
นะครับโรคแมลงเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงฤดู
อืม
แล้งฤดูร้อนมา
อืม
ค่ะ
นะครับเราจะมีศูนย์อารักขาพืชนะครับทางในสิบสี่จังหวัดภาคใต้เรามีสองศูนย์ที่ songkhla กับที่ที่สุราษฎร์
ค่ะ
อืม
จะเป็นคนให้ข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเพราะในศูนย์เนี่ยเขามีแปลงพยากรณ์ศัตรูพืช
ค่ะ
อืม
เป็นตัวช่วยเตือนให้กับเกษตรกรได้รู้ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้าง
ค่ะ
เขาก็จะมาเตือนให้กับพวกเรานะครับในการประชุมทุกวันอังคารแล้วเราก็จะเอาสิ่งที่เขาเตือนเนี่ยไปส่งต่อให้กับน้องๆที่อยู่ในระดับอำเภอจังหวัดแล้วก็ตำบลต่อไป
อืม
อ
อื
มนี่
มขนาดนั้นเลย
เป็นการป้องกันล่วงหน้า
เออ
เนี่ยอย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจอเตือนเฝ้าระวังศัตรูพืชก็จะแต่ละพื้นที่แต่ละภาคเนี่ยก็จะเตือนแตกต่างกัน
ใช่ครับ แตกต่างกัน
เออมัน
ไป
ใช่ครับ
ไม่เหมือนกัน
ถ้าโฟกัสเฉพาะภาคใต้อย่างเดียวล่ะคะผอ
ภาคใต้ตอนนี้ที่เจอเจออยู่ท่านในทุเรียนก็พวกเพลี้ย
เพีย
เพลีย
เพลี้ยแป้งอ่าครับพวกไอ้
อ่าเพียแป้ง
อืม
ด้วงที่กัดกินใบ
อ๋
พวกนี้ครับ
อืม
อ
ซึ่งทีนี้เกษตรกรต้องทำเป็นเผื่อคะ
ถ้า อ๋อในในกรณีพนี้นะครับนึ่งเนี่ยเรามีอยู่ในเรื่องของการป้องกันกำจัดแบบผสมผสานเนาะ
ค่ะ
เรามีการส่งเสริมในเรื่องของการใช้ชีวสร้างชีวพันธุ์
อ๋
ค่ะ
นะครับลดการใช้สารเคมี
อ
อืม
นะครับถ้าถ้าเกษตรกรสนใจนะครับเดินเข้าไปได้เลย
อืม
walk in เข้าไปนะครับไปเรียนรู้ในเรื่องของการผลิต
อืม ค่ะ
หรือข้อสนับสนุนในเรื่องสารชีวพันธุ์ได้เลยครับทุกชนิด
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องโรคหรือก็แมลงได้หมด
ค่ะ
ครับพวกเราพร้อมบริการ
ฟรีใช่ไหมคะ
ฟรีครับผม
ไอ้ ยะอ่าหลายคนได้สนใจเนี่ย
ให้คำแนะนำฟรี
ถูกต้องบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเกษตรกรมือ
อืม
อ่
ไม้
ใช
อ่า
า
่
ไป
ไม่รู้เรื่องว่าต้องทำมันปรือเพราะฉะนั้นเดินเข้า
ใช้ใช้
walk in ไปได้เลย
ครับ ครับ อาจจะมีสักนิดนึง
อืม
ปันปรือคะ
กรณีที่ อ่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นศัตรูพืชชนิดไหน
ค่ะ
ค่ะ
จับ ใส่ถุง
พาไปให้เล่
พาไปให้เขาดูแล้วก็ก็จะอธิบายบอกว่าไอ้ตัวนี้มันดีหรือไม่ดี
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
บางทีเราจับตำรวจไปไง
อ
เออ
<laughs> จับศัตรูพืชที่ว่ามีประโยชน์ไป
อ่า
บางทีเราก็เสียโอกาส
อ๋อ
นะครับเราก็ต้องไปจับแล้วก็ให้เขาดูว่า
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าเอาอาการของใบพืชไปให้เขาดูแล้วก็จะวินิจฉัยให้มาเป็นหมอ
อ่า
เป็นหมอพืชสร้างจายา
อ่าถ่ายรูปไปให้กันได้เหมือนกัน
ช่วยรักษาโรค
ถ่ายรูปก็ได้ครับถ่ายรูปก็ได้
เออนี่ก็เป็นการเบื้องต้นนะ
เออ นี่เป็นความรู้ไหมนะเพื่อบางคนไม่รู้อย่างที่บอกว่าคิดว่าทุกอย่างก็จะเป็นศัตรูพืชไปหมดเลย
ครับผม ไม่ใช่
แต่บางทีมันอาจจะช่วยสร้างผลประโยชน์เหมือนกับ
อ่าเป็นตัวที่จำจับศัตรูพืชได้เราแต่เราก็จับเขาเสียแล้วบางทีไป
อ๋อ
ใช่
ไปปราบเขาเสียแล้ว
เหมือนแต่ก่อนถ้าเราไม่รู้เห็นไส้เดือนเราก็เคี่ยทิ้งแต่จริงๆ
อ๋อ
อ่าใช่
แต่จริงเดียว
ไส้เดือนมันก็จะมีคุณสมบัติ
พรวนดิน
ถูก
กับดินได้
ใช่
ต้องใช่ค่ะทีนี้ในส่วนนี้ค่ะเรามีแนวทางหรือว่าหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือสำหรับพี่น้องเกษตรกรในพันธุ์ผือบาง
ด้วย อืม
โอ
ค่ะ
้
ในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอเป็นนาแรงปุ๊บหลายๆคนเนี่ยก็มีคำถามมาเลยว่านาแรงพันนี้ปุ๊บทางเกษตรเออ
ถ้าได้รับผลกระทบล่ะเออ
มีแนวทางอะไรพันธุ์ผือมั่งนะตอนนี้
อ่า นะครับเกณฑ์ที่ที่ที่พูดถึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นึ่งเนี่ยช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เจอภัยแล้ง
อืม
อ่า
นะครับการที่จะเกษตรกรจะได้ได้รับการช่วยเหลือเนี่ย ต้อง ข้อที่หนึ่งเลยก็ต้อง
อย่างแรกเลย
ขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือว่าปรับปรุง
อ๋อ
เพราะว่านั่นคือท่านข้อมูลที่จะทำให้กรมส่งเสริมการเกษตรได้รู้ว่าท่านปลูกพืชจริง
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
ขึ้นทะเบียนสำหรับคนไม่
ค่ะ
อ๋อ
ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสำหรับคนที่ว่า
กดเก่าเคยลงไปแล้ว
คนเก่า นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับพื้นที่ตรงนั้นจะต้องได้รับการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับณ
อ่า
ค่ะ
วันนี้เรายังไม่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 มี
ยังไม่มีการประกาศ
ข้อมูลในเรื่องการประกาศนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เมื่อเมื่อประกาศปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านได้รับผลกระทบเช่นพืชเสียหาย
อืม
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเจอจากภัยแล้งหรือจะเกิดน้ำท่วมเนาะ
ค่ะ
ท่านเดินไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอ
อืม
นะครับไปข้อแบบกรอกรายละเอียดในเรื่องของการขอรับความช่วยเหลือก็เรียกว่ากสศูนย์หนึ่ง
อืม
อ่า
กศศูนย์หนึ่ง
อ่ากสศูนย์หนึ่งก็คือแบบแบบแบบข้อรับการช่วยเหลือนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับไปกรอกรายละเอียดว่าพืชชนิดไหน
อืม
นะครับที่ได้รับความเสียหาย
อืม
จำนวนพื้นที่เท่าใด
เท่าไร
นะครับแล้วหลังจากนี้เสร็จทางเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการต่อในเรื่องของการประมวลข้อมูล
ค่ะ
อืม
ว่าเสียหายจริงไหมแล้วก็มาเข้าคณะกรรมการลงไปตรวจสอบพื้นที่จริง
อ
ค่ะ
นะครับแสดงว่าแจ้งลอยๆไม่ได้ต้องเสียหาย
ืม
อ่า
จริง
ต้องเป็นข้อเท็จจริงเท่านั้น
อืม
ต้องที่ข้อเท็จจริงเท่านั้นแล้วก็จะมีคณะทำงานลงไปตรวจในพื้นที่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับพอมาตรวจปุ๊บเนี่ย ตรงตามตรงนั้นก็จะสั่งพิมพ์ออกมาแล้วก็ไปทำเวทีประชาคมตรวจสอบอีกที
อืม
นะครับแล้วหลังจากนี้เสร็จก็จะมีการเข้าประชุมคณะทำงานก็แล้วกชพอ
อืม
โดยมีนายอำเภอเป็น เป็นเป็นประธานเพื่อพิจารณาให้การช่วยเหลือ
ค่ะ
นะครับทีนี้เกณฑ์การช่วยเหลือเนี่ยถ้าเป็นลักษณะของ ข้าว
ค่ะ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ
นะครับนี่เกณฑ์การช่วยเหลือนะครับอ่าถ้าเป็นพืชไร่หรือว่าพืชผักเนี่ย
อืม
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
อืม
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเป็นไม้พุ่นไม้ยืนต้น สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อราย
สี่สิบแปดบาทต่อราย
อ
นะครับอันืนี้มันเป็นอยู่ในเงื่อนไขของการช่วยเหลือนะครับของกระทรวงการคลังแล้วก็วิธีปฏิบัติ
ม ค่ะ
ขั้นตอนล่ะคะ
อืม ขั้นตอนขอรับความช่วยเหลือต้องไปพันรือดำเนินการพัน
ขั้นตอนข้อรับ ความช่วยเหลือล่ะคะ
อ๋อขั้นตอนการช่วยเหลือก็ได้ได้ที่ได้คุยไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับหนึ่งต้องขึ้นทะเบียน
รือคะ อ่า
อ่
อ่าขึ้นทะเบียนไว้
อ่าแล้วก็
า
ก่อน
อันที่สองนะต้องเกิดความเสียหายจริงแล้วก็มายื่นเหลือง
ค่ะ อ๋อ
อ่า
สรุปก็คือง่ายมากพอเราต้องการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรอยู่แล้วเรา
ค่ะ
ค่ะ
พยายามที่จะลดขั้นตอนในเรื่องของของของการการการทำงาน
อ่า
นะครับแต่ว่าข้อมูลที่เกษตรกรต้องให้เราต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงเหมือนกัน
อืม
อ่า
ค่ะ
นะครับเราไม่อยากที่จะบอกเกษตรกรมาแจ้งได้เดี๋ยวมันไม่ตายเราคุณจะมาข้อความช่วยเหลือได้หรือ
อันนี้ก็คือผิดเกณฑ์หลักเกณฑ์
เอออันนี้ก็จริง
เป็นเลือกเกณฑ์อ่าแค่นั้นเองครับ
เลย อ่า ก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือต้องถูกต้องแล้วก็ชัดเจน
ถูกต้องครับ ถูกต้องใช่ครับผม
ยังคนที่ไปขึ้นทะเบียนอาจจะเกิดยังไม่เคยขึ้นทะเบียนก็ไปรับการขึ้นทะเบียนถ้ากรณีคนที่เคยขึ้นทะเบียนไปแล้วจำเป็นต้องไปปรับปรุง
ได้เลยครับ ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร
อ่าต้องไป
อ่า
ใช่ครับว่าปรับปรุงเขาจะมีในหนึ่งปีควรจะไปปรับปรุงทั้งหนึ่งครั้ง
ปรับปรุงก่อน
อ
ในต้นต้นเดือนื
อ๋อ
ม
พอเหตุผลว่าหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกษตรกรได้ค่ายถีไม้หรือว่า
ค่ะ
อืม
ปลูกพืชเพิ่ม
อ่
ค่ะ
แต่ถ้าในทะเบียนเกษตรกรไม่มีพืชชนิดนั้น
า
ค่ะ
แล้วก็เกิดความเสียหายเราจะไม่สามารถช่วยเหลือได้
อ๋
อ๋อ
ทีนี้การปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเพื่อเป็นการยืนยันว่าเกษตรกรได้ปลูกพืชชนิดนี้จริง
อ ค่ะ
อ่า
ในพื้นที่จริง
ค่ะอืมอัน
ครับ
อืม
ประมาณนี้เราจะเห็นว่าทุกคนได้ได้เข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าเราต้องซื่อสัตย์
นี้ก็เลย ค่ะ
ในกรณีขึ้นทะเบียนเนี่ยคือจะต้องจำเป็นว่า
นี่
walk in ไปที่สำนักงานหรือว่ามีช่องทางออนไลน์ให้สามารถขึ้นทะเบียนได้ไหมคะ
อ่ามีช่องทางออนไลน์ครับเป็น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 แอปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
แอปทะเบียนเกษตรกร
อ๋
อ๋อทะเบียน
อ่า
อ
เกษตรกร
ใช่ครับเราสามารถเข้าไปในแอปทะเบียนเกษตรกรรูปแบบเหมือนกัน
อ่
ค่ะ
กับที่เรา
า
walk in เข้าไป
อ่า
นะครับแต่ว่าการที่ที่ใส่ในแอปเนี่ยหรือว่าไปไปในแอปเนี่ยบางทีข้อมูลที่เกษตรกรกรอก
ค่ะ
อืม
ไม่ตรงกับความเป็นจริงก็มีเยอะ
อ๋
อ๋
เราสิ่งที่เรากลัว
อ
อ
ตรงนี้
เออแต่ถ้า
นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ไปที่สำนักงานดีว่า
อ่าถ้าหากว่าใครสะดวก
อืม
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะเวลาว่างคิดนึง walk in ไปดีว่า
ดีว่าแป๊บเดียวใช้เวลาไม่เกินห้านาทีเสร็จ
เพื่อมีข้อสงสัย
อ่าทีนี้นั่นในส่วนของหลักเกณฑ์แล้วก็แนวทางการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่นี่มาในส่วนของเรื่องนวัตกรรมที่จะมา
ค่ะ
ครับผม
รับมือภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันบ้างค่ะในส่วนปีนี้เนี่ยเรามีนวัตกรรมอะไรมันผือบางคะที่จะมาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรค่ะ
อืม นวัตกรรมนะครับในเรื่องของภัยแล้งนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือประมาณ สองด้านนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับด้านแรกก็คือด้านในเรื่องของการปลูกข้าว
อ
อ่า
ใช้น้ำน้อยนะครับที่เราได้
ืม
ได้ฟังอยู่ตลอดเวลาก็คือในเรื่องของการปลูก ปลูกอ่าปลูกข้าวสลับเปียกสลับแห้ง
ค่ะ
อ่าค่ะ
นะครับซ่องเนี่ยก็ในเรื่องของการปรับสภาพดินให้อยู่ในระดับที่เมื่อที่สุด
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้ให้การใช้น้ำเนี่ยน้อยลง
น้อยลงอืม
ค่ะ
ใช่ครับเราเห็นว่าพื้นที่พื้นที่นาของภาคใต้เนี่ย จะไม่เสมอ
ใช
ใช
ก่อนใช้
่
่
น้ำนี่มันจะเยอะขึ้น
อืม
ทีนี้ถ้าเราปรับสภาพไม่ก็ว่าใช้ระบบเลเซอร์
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องถึงขนาดเลเซอร์เล็งด้วยสายตา <laughs> นอนหลามก็พื้นใช่
สายตาเราก็เลยเราก็เลยรู้เราก็เลยเห็นแล้ว
กับการใช้น้ำปริมาณที่ว่ามันท่วมตรงนี้ต่ำตรงนี้สูงเราก็เห็นอยู่ตรงนั้นก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการใช้น้ำกัน
อ่
อ่า
นะครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ยสั่งตัด
า
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าไอ้ตัวปุ๋ยถ้าเราใช้ปริมาณมากเนี่ยมันก็เกิดการระเหิด
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องกระจกในอนาคตทีเนี้ยการการใช้ปุ๋ยสั่งตัดก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้
อ่าก็ได้
การใช้ปุ๋ยกับพืชมีประสิทธิภาพ
โอ้พ่อค่ะเห็นเวลาแล้วตกใจจังเวลาอีแมทแล้ว
อ่า
โอ้
สุดท้ายอยากให้พ่อได้ฝากคำแนะนำถึงเกษตรกรดีว่าค่ะว่าจะทำเป็นพืชในการดูแลพืชผลทางการเกษตรหรือว่าพืชผักของตัวเองในช่วงหน้าแล้งเนี่ยมีคำแนะนำไหมคะ
ครับก็ก็อาจจะต้องมีอยู่สองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือที่ได้พูดคุยกันใน
ค่ะ อืม
ค่ะ
เรื่องซึ่งเกษตรกรต้องต้องต้องวางแผนการผลิตแหละ
ค่ะ อ่า
อืม
นะครับต้องมีการคาดการณ์ล่วงหน้าเพราะว่า
อืม
สภาพแรงเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตก็คงจะเป็น เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
อันที่สองต้องใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นเช็คแรงอ่า
อ่า อ่าแอปพลิเคชันมา
นะครับ ใช่เช็คดูซิว่าอีกสองเดือนเนี่ยฝนตกไหม
อ่
อ่
อ่า
า
า
แรงไหมแล้วเราควรจะปลูกพืชชนิดไหน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าในช่วงปัจจุบันที่เจอแรงแล้วเนี่ย นึ่งเนี่ยทำผลพืชไม่ให้พืชเนี่ยคายน้ำเร็ว
อ
อ่า
นะครับเราใช้น้ำน้อยผลพืชนะครับมีการคลุมโคลนหรือยัง
ืม อืม
ค่ะ
นะครับใช้ไล่มาคลุมโคลนแล้วก็สามารถที่จะดึงความชื้นให้กับพืชเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยถ้าเราพระฟ้าวิกฤตในช่วงเมษาไปได้เนี่ยผมคิดว่าพฤษภามิถุนาฝนเริ่มลงแหละ
ค่ะ
อ่
อ๋
ข้อช่วงสั้นๆ
า ช่วงสั้นๆช่วงเมษาไว้ก่อน
อ
เมษาไปก่อนเอาไว้หลอดแล้วพวกเรา
อืม นี่
อ่า
พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือครับพ่อแม่พี่น้องจะเป็นเกษตรกรอยู่แล้วครับผม
อ่า
ฟังกันแล้วรู้สึกชื่นใจแทนพี่น้องเกษตรกรเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องย้อนล็อกไปแลตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรละ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ไม้
ถูกต้อง
เพื่อวันใดวันหนึงได้รับผลกระทบขึ้นมาก็จะได้ขอรับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐได้อันนี้สำคัญมากจะมาโวยวายทีหลังไม่ได้นะคะว่า
การช่วยเหลือครับผม ใช่ครับ
ใช่แล้ว
เสียหายไปแล้วแต่ว่าไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนและไม่ได้รับการช่วยเหลืออันนี้สำคัญจริงๆแล้วก็ที่สำคัญก็ได้มีคำแนะนำในการดูแลพืชผลทางการเกษตรในช่วงหน้าแล้งนี้ด้วยนะคะวัน
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
นี้ขอบพระคุณผอมากเลยค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำในการดูแลพืชผลทางการเกษตรในช่วงของหน้าแล้งช่วงนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณ
ครับผม ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
ค่ะ
ครับครับ
ะ
และนี่ก็คือทางมอดของปีราบขับค้าในวันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะส้มโอน้องเศร้าหน่วยพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ